คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนทั้งสิ้น เพื่อตอบสนองความฟินและความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ ไอ้เข้มมันมองเข้าไปข้างในห้องกระจก แล้วเก็บทุกรายละเอียดจำของทุกชิ้นที่วางอยู่ในนั้น ที่แท้ที่ให้เข้ามาที่นี่เพื่อให้มาเรียนรู้งานจากสถานที่จริงงั้นเหรอ ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับผู้ชายคนนั้นสินะ ผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ แล้วจะให้ทำอะไรกับผู้ชายคนนี้งั้นเหรอ ไอ้เข้มจ้องมองผู้ชายคนนั้นอย่างไม่กระพริบตาเลยทีเดียว ผู้ชายร่างสูงโปร่งสวมชุดกึ่งสูทสีแดงสด กางเกงสแล็กสีขาวสะอาดที่ว่านี้ ชื่อในนามที่คนรู้จักกันโดยทั่วไป เรียกสั้นๆว่าเสี่ยกวง เสี่ยกวงเป็นเจ้าของธุรกิจที่เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจชั้นเลวหลายอย่าง สิ่งผิดกฎหมายนานาชนิดที่เสี่ยกวงทำ ไม่ใช่แค่ร้านพาราไดซ์แห่งนี้แน่นอน ทั้งยาเสพติด ทั้งค้าประเวณี ครบถ้วนทุกประการ จะว่าไปคนอย่างทีโคพิอัสก็ไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับคนอย่างเสี่ยกวงก็คงพอๆกัน ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นมาเฟียเนี่ยนะ คงเลวพอกันนั่นแหละ ไอ้เข้มมองตามผู้ชายคนนี้ แล้วก็ทอดถอนใจออกมาเบาๆ จะบอกว่ามันเป็นงานถนัดก็ยอมรับว่าใช่ แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นงานหมู ก็ไม่หมูเท่าไหร่ซะแล้ว เพราะงานจะยากหรือง่าย ก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของงานเป็นสำคัญ แต่คนอย่างมันถ้าได้ออกปากว่ารับปากกับใครไปแล้วก็จะไม่มีทางที่จะถอนตัวเด็ดขาด ถ้างานไม่สำเร็จไม่ถอนตัวไม่รับเงิน นี่คือคติของมัน สิ่งที่พวกมึงต้องทำก็คือ สืบให้ได้ว่าเสี่ยกวงคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ชายสามคนในรูปนี้ ถ้าเกี่ยวข้องจริง มากหรือน้อยแค่ไหน สืบให้ได้ ไอ้เข้มหยิบเอารูปใบเล็กในมือของคุณฟังซัวมาดู แต่ก็ยากที่จะมองให้เห็นได้ชัด เพราะสภาพแวดล้อมในตอนนี้มันมืดมัวซะเหลือเกิน เก็บไว้ให้ดี ไอ้เข้มรีบเก็บรูปภาพนั้น ใส่ในกระเป๋าเสื้อเอาไว้ ก่อนที่มันจะหายซะก่อน คุณฟังซัวยังบอกอีกว่า คนร้ายมือวางเพลิงที่ถูกจับมาได้ซักทอดไปสองทาง ทางแรกคือ สามคนที่อยู่ในรูป คือคนที่ถูกปล่อยตัวออกจากบ้านหัสดินในครั้งก่อน และทางที่สอง คือผู้ชายคนนี้ คนที่ใส่สูทสีแดงที่อยู่ในตู้ห้องกระจกนั้น แต่กลับไม่มีหลักฐานอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนคนนั้นเลย นอกจากคำพูดที่ซัดทอดมาเป็นเพียงคำพูดลอยๆก็เท่านั้น คนอย่างเสี่ยกวงเอง มีอิทธิพลพอสมควร คนอย่างมัน อย่างมากก็โยนความผิดให้สามคนนั้นรับผิดไปเต็มๆโดยที่ตัวเอง นั่งดูดบุหรี่จิบชาอยู่ที่บ้านหน้าตาเฉย ที่สำคัญ ผู้ชายคนนี้ ยังเป็นเจ้าหนี้ของไอ้เอ็มอีกด้วย คือคนที่ฆ่าไอ้เอ็มด้วยสินะ แถมเห็นเขาว่าลงมือฆ่าด้วยตัวเองอย่างเลือดเย็นอีกด้วย ไอ้คนที่โยนความผิดให้กับนายใหญ่ของบ้านหัสดินอย่างทีโคพิอัส แถมยังเป็นผู้อาสาวางเพลิงบ้านแม่ยายของเขาอีก ท่าทางจะไม่ได้ตายดีแน่ๆ ไอ้เข้มคิดในใจ มือขวาคนสนิทของเจ้าพ่อมาเฟียคนนี้ยังบอกอีกว่า ขอแค่หาหลักฐานการติดต่อระหว่างสามคนนั้นกับเสี่ยกวงให้ได้ ที่เหลือเขาจะจัดการต่อเอง ส่วนมึงจะมีวิธีไหน หาข้อมูลมาได้ยังไง เรื่องของพวกมึง จัดการวางแผนกันเอาเอง กูไปละ ไอ้เข้มเหลือบตาขวางมองอีกคนที่กำลังจะก้าวออกไปจากตรงนี้ เขายกมือขึ้นเรียกโฮสที่เขาจองเอาไว้ หมอนั่นก็รีบแจ้นเข้ามาหาเขาเลย พอมาถึงก็เกาะหมับเข้าที่หน้าอกแกร่ง ก่อนจะเอาแก้มนวลนวลแนบซบที่อกข้างซ้าย อย่างกับลูกนกตัวเล็กๆที่กำลังซุกไซหาความอบอุ่นจากปีกหนาๆของแม่ของมัน เห็นอย่างนั้นแล้ว ไอ้เข้มมันก็รีบหันควับหนีทันที แปลกจริงที่อดทนดูไม่ได้ เห็นแล้วมันหงุดหงิดชอบกล อ้าวเฮีย จะทิ้งพวกเราเลยเหรอเนี่ย ไอ้นบมันถาม คุณฟังซัวก็ยักคิ้วเล็กน้อย ก่อนจะยกมือขึ้น โอบไหล่ของโฮสต์หนุ่มหน้าสวย ดูก็รู้ว่ายังเด็กอยู่เลย ไอ้เข้มจึงเลิกที่จะสนใจแล้ว โฟกัสไปที่งานแทน ในหัวของมันกำลังครุ่นคิดอยู่ว่าจะหาวิธีไหนที่จะเข้าใกล้แหล่งข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อจะได้ทำงานที่มันรับปากเอาไว้ให้เสร็จๆไปสักที สายตาของมันจดจ้องไปที่ห้องกระจกใสบานนั้น ทำยังไง ถึงจะได้เข้าไป มันเริ่มกวาดสายตามองไปรอบๆ ผู้คนขวักไขว่ ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเอง และจำนวนแขกที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งดึกคนก็ยิ่งเยอะ พอนึกถึงขึ้นได้ คิดอยู่คนเดียวคงไม่ได้เรื่อง มันจึงหันกลับไปหาเพื่อน เพื่อพูดคุยปรึกษา ลูกน้องของมันยังคงอยู่กันครบ ยกเว้นไอ้บ้ากามนั่น หันกลับมาอีกทีก็ไปกับโฮสซะแล้ว ไอ้หื่นเอ้ย นึกไม่ถึงเลยจริงๆ คนนิ่งๆเงียบๆอย่างนั้น จะเป็นคนแบบนั้น เอาไงอะลูกพี่ ไอ้นนท์ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ แล้วเอียงคอถามลูกพี่ของมันด้วยความสงสัย พวกมึงรอกูอยู่นี่ ห้ามก่อเรื่อง กูจะไปสำรวจพื้นที่หน่อย ขอย้ำว่าห้ามก่อเรื่องเด็ดขาด ไอ้เข้มเอื้อมมือมาตบไหล่ของไอ้นนท์เบาๆ ก่อนออกตัวเดินไป สายตาของมันเล็งเป้าไปที่ห้องกระจกใสที่เสี่ยกวงนั่งอยู่นั่นเอง มันตั้งใจเดินลัดเลาะไปตามช่องว่างที่มันพอจะแทรกตัวไปได้ ด้วยความใจร้อนของมันจึงไม่ได้เดินตามทางสักเท่าไหร่ มันเดินเบียดเสียดผู้คนให้ไปถึงจุดหมายให้ได้เร็วที่สุด อีกไม่กี่ก้าวก็จะถึงปลายทางนั้นแล้ว แต่แล้วมันก็นึกเอะใจเหมือนมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง ทำให้นึก แล้วหันหลังกลับไปมองลูกน้องของมันที่อยู่ข้างหลัง สักแวบหนึ่งดีกว่า ทันใดนั้น ภาพที่มันเห็น ผู้คนจอแจเหมือนมีเรื่องทะเลาะกันข้างหลังของมัน ตรงบริเวณที่ลูกน้องของมันอยู่พอดีเป๊ะเลย ชิบหายละ แตกต่างจากตอนแรกที่มันค่อยๆเดินแหวกผู้คนไปตามทางเรื่อยๆ คราวนี้ไอ้เข้มมันพุ่งกระโจนเข้าไปในฝูงชนแบบไม่รีรอที่จะให้รีบไปถึงตัวของไอ้สามคนนั้นให้เร็วที่สุดเลย เกิดอะไรขึ้นไว้ปอน ทันทีที่ไอ้เข้มมันแตะโดนตัวไอ้ปอน ก็รีบตะโกนถามหน้าตาตื่น เขามีเรื่องกัน เขา เขาไหนวะ เขานู่น ไอ้ปอนมันตอบพร้อมกับทำปากไปทางผู้ชายร่างท้วมผิวสีดำแดงที่กำลังถูกพวกกาดลากตัวออกไปข้างนอก พวกนั้นมันมีเรื่องกันแล้วบังเอิญมาชนไอ้นบเข้า ไอ้นนท์มันก็เลย เออช่างเถอะ ออกไปข้างนอกกัน ในขณะที่ไอ้ปอนกำลังอธิบาย ไอ้เข้มเห็นท่าไม่ดีจึงรีบพูดสวนขึ้นมา ก่อนจะชวนลูกน้องของมันออกไปข้างนอกร้านก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้นมากกว่านี้ ซึ่งมันก็ไม่รู้ ว่าจะเป็นอะไรปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า งานสำคัญรออยู่ข้างหน้ามันจึงคิดว่าต้องถอยไปตั้งหลักก่อนจะดีกว่า ถอยก่อนดีที่สุดพรุ่งนี้ ค่อยว่ากัน จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ